เขาจะสูงเท่าไร แต่ฉันจะปีนขึ้นไป ขึ้นไป ถึงแม้ฉันจะกลัวความสูงฉันก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นปีนขึ้นไปแม้งานนี้มันจะหินยากสักเท่าไรแม้อาจต้องลงทางแม้อาจจะชนป่าหรืออาจตกหน้าผาฉันก็พร้อมจะขึ้นไป
จากถ้ำแก้วก่อหม่นคู่เลิฟก็เลยพากันขึ้นเขาไปอีก 35 กิโลเมตรแม้กลัวจะไม่หวานแหววพอ จุดหมายปลายทางอยู่ที่นี่เลยครับ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บนนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยเสด็จมาถึง
2 ครั้งนะ
และบนนี้ก็คือโครงการหลวงที่
ส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรและก็นอกภาคการเกษตรนะครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นพวกที่เราเห็นนี่คือ
อ๋อ
ครับ
เรือนปลูกผัก
โรงเรือนพลาสติกปลูกผักครับ
มีผักอะไรบ้างเนี่ย
มี baby ฮ่องเต้ baby cos oak leaf แดงไอ้
Oak leaf
คะน้าฮ่องกงเป็นผักเมืองหนาวครับ
ใช่ไหม
เป็น green leaf เป็นเมืองหนาวทั้งหมด
ครับผม ครับผม
ผักเนี่ยมีทั้งปี
ผักทั้งปีแล้วครับ
คุณมาเดือนไหนคุณก็ได้กินเดือนนั้นแหละวันนี้เราจะไปเด็ดเองเลยคือ
ครับ เคปคุดบุรีครับเดี๋ยวไปดูที่ในแปลงเลยครับ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็น
นี่คือเสาวรสหวานนะครับ
อ๋อเราก็เลยอยู่ใต้เสาวรส
มันขึ้นทั้งปีไหมคะเสาวรสเนี่ย
เกือบทั้งปีครับถ้าพื้นที่ที่มีน้ำเข้าถึงนะครับ
ถ้ามันสุกมันจะสีม่วงๆแล้วหวาน
หัวหน้ากำลังลงมานะหัวหน้ากำลังลงมานะ
บอกเพื่ออะไร
ให้เขาหลบเลยหรือตั้งตัวไว้ ลูกกิ้งกำลังมาลูกกิ้งกำลังมา
ไหนคะหัวหน้าต้องเก็บลูกแบบไหนคะ
ดูที่เปลือกมัน
แห้งๆโอ้
แห้งๆตรงดูที่
อันนี้ไหมอันนี้ได้ไหม
โหคุณผู้ชม
อันนี้อย่าง
ยังครับยัง
เวลาเราไปรับประทานอาหารในโรงแรมระดับ 5-6 ดาวเนี่ย ในจานอาหารเนี่ยเขาจะแต่งด้วยอันนี้
จะออกหวานหวานเหมือนคล้ายๆเชอรี่
แล้วกินได้เลยอร่อยใช่
โอ้โห
อร่อยอร่อย
หวานไหม
ในป่าก็เป็นพันธุ์พื้นเมือง ครับ
ใช่ในป่ามันจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองมันจะเล็กๆนะหัวหน้านะ
ครับเล็กๆครับครับ
อันนั้นกินได้ไหม กินได้มันจะ
กินได้ครับ กินได้
เดี๋ยวดูนี้ดู
ฝาด
แต่มันไม่อร่อยเปรี้ยวแต่นี่เป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงพันธุ์แล้วครับผม
นี้นะ มันจะลูกจะอยู่ข้างในนะมาดูดิ อันนี้ไม่ใช่
ลองแกะให้คุณผู้ชมดูนะคะคุณบ๊อบบี้คะ
โอ้ อันนี้เป็นไม่ใช่
ไม่ตายจริงๆเลยบ๊อบบี้อ่ะ
อันเดิมอันเดิมอันเดิม หนึ่งสองสาม มันก็แค่ลูกเชอรี่นะ
เออ
เดี๋ยวผมกินนะ รสชาติมันออก
เปรี้ยวๆหวานๆนิด
เปรี้ยวๆกึ่งเชอรี่แบบมีเม็ดข้างในเยอะกว่าใช่ไหมมีเม็ดเล็กๆนะ
เปรี้ยวนำนะอย่างนี้แหละ
ตอนแรกนะตอนผมเห็นในโรงแรมในจานนะคิดว่าเป็นลูกชุบอ่ะ หัวหน้าเคยรู้ไหมมีประโยชน์อะไร
ก็มีพวกวิตามินซีครับ
วิตามินซีเหมือนส้มเยอะๆใช่ป่ะ
ครับครับ ครับป้องกันโรคหวัดอะไรครับ
โอเคโรคหวัดด้วยแม่ม
เพราะว่าบ๊อบบี้ไม่กินผลไม้แหละยูถึงเป็นแอลเลอร์จี้
ผมกินน้ำส้มนะผมกินน้ำส้มนะ
อ๋อเหรอ
เคปกูดเบอร์รี่มีดีมากกว่าวิตามินซีเขามีแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมด้วย มีประโยชน์มากๆนะฮะต่อตับส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงดึงดังแถมยังช่วยละลายเมือกของเสียออกจากระบบภายในราคาขายเหรอฮะคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับจากสวนเลยนะกิโลกรัมละ200 บาทเท่านั้นเอง
ต้องเป็นแห้งๆอันนี้นี่ ตัดตรงนี้เลย สดๆเลยเพิ่งเด็ดมาเลยสดๆเลย อีกอันเล็กๆอีกแล้ว
อืม ว้าว
เด็ดมาเลยสดๆเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ยังจะมาตัดอันนี้นะ แบบนี้นะ โอ้ อันนี้ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน เป็นแห้งๆ โอ้งามงาม งาม เหมือนเป็นมุกเลยอ่ะ คิดว่าดีไหมไม่ดี อ๋อหอม
หอม
มีกลิ่น คล้ายๆส้มซิตรัสอ่ะ
อืม
เห็นไหม ธรรมชาติมันคุม ไม่ให้แมลงเข้ามากิน เปิดแล้วนะ
ว้าว
ว้าว
คุณผู้ชมขาสนใจจะไปเที่ยวไปเก็บกันก็ได้นะครับเคปกูดเบอร์รี่มีให้เก็บถึงเดือนพฤษภาคมนะครับนอกจากนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อยเนี่ยนะครับแหมยังมีผักให้เก็บกันตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับทั้ง baby ฮ่องเต้ baby cos และผักสลัดอื่นๆอีกมากมายเพียบไปหมดสดสะอาดปลอดภัยนี่แล้วไม่เท่านั้นนะครับที่นี่ยังส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยนะแม้มาเลี้ยงกงเลี้ยงแกะเพื่อมาทอผ้าขนแกะให้ไออุ่นกับร่างกายด้วยโอ้อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวช่วงหน้าแล้วกันนะคู่เลิฟจะพาไปตัดขนแกะด้วยตัวเองว้าว